เจ็ด หนึ่งล้านกว่าค่ะ หนึ่งล้านกว่านี่คือความเป็นมาที่รู้จักกับเสี่ยบิ๊กนะคะแล้วแกบอกว่าเดี๋ยวประมาณสักปีหน้า ปีหน้าก็คือปีที่จะผ่านไปเนี้ยค่ะเดี๋ยวแกจะมาเมืองไทย แกจะมาพร้อมกับรางวัลชิ้นใหญ่ให้กับลุงพล นะคะเพราะลุงพลให้โชคแก ล้านกว่า นะคะแล้วที่ผ่านมาเจ็ดเก้า
ค่ะ
แกได้สองร้อยห้าสิบใบ เสี่ยบิ๊กมีตัวตนค่ะ แกคอมเมนต์มาตลอดแล้วแอนก็บอกลุงป้าแล้วนะคะว่าเสี่ยบิ๊กจะมาเมืองไทยวันที่สิบห้ามกรามีของขวัญให้ลุงแล้วเมื่อคืนเสี่ยบิ๊กมาในไลฟ์สดแอดแอนด้วยมายืนยันค่ะว่ารอนะคะแล้วก็มีของขวัญให้กับยูทูบเบอร์ทุกช่องที่นี่ด้วยแต่ไม่บอกว่าคืออะไร
ค่ะ
นะคะแล้วทีนี้แอนบอกว่าโอเค
อืม
เฮียบิ๊กจะมาวันที่สิบห้ามกราแกจะมาด้วยคณะของคนห้าสิบคน ห้าสิบคนนี้หมายถึงว่าแกเป็นคนที่เปิดชมรมเพาะกาย
ค่ะ
เพราะว่ารูปภาพแกจะเป็นรูปภาพเพาะกาย
อืม อืม
ที่แบบมีกล้ามใหญ่มากนะคะเออแล้วแกบอกว่าจะมาจำนวนห้าสิบคน ห้าสิบคนนี้แอนก็เลยบอกว่างั้นเฮียถ้าถ้าเฮียมาปุ๊บเดี๋ยวแอน จะทำป้ายใหญ่เลยต้อนรับเดี๋ยวหนูบอกลุงก่อน อ่าทำป้ายใหญ่รับต้อนรับแล้วก็ทำอาหารเจทั้งหมด มีขนมจีนมีเอ่อซาลาเปามีอะไรทุกอย่างมีคือต้อนรับเป็นของเจทั้งหมดอย่างเงี้ยแล้วทีนี้แอดแอนก็เลยบอกแกว่า โอ้ สงสัยค่าใช้จ่ายจะเยอะมากเลยนะถ้าหนูทำแกบอกว่า เอองั้นเฮียบิ๊กเป็นเจ้าภาพเลยไหมอ่ะหนูเป็นคนทำแกบอกโอเคเดี๋ยวโอนให้สองแสน หนูบอกโอ้เฮียใหญ่ มันเยอะไป มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแกบอกว่าให้จริง ให้สองแสนเลยเพราะสองแสนนี้หมายถึงว่าแกให้เราไปใช้ด้วยไงเออก็ทำหมดเท่าไหร่ก็นอกนั้นก็ไปใช้ อ่าเพราะว่าแกก็มาอยู่ในช่องมาส่องดูแล้วหนูบอกว่าเอ้ยเฮียพูดจริงบอก แกบอกว่าพูดจริงเดี๋ยวแกจะให้ผู้จัดการจัดการให้แกว่างี้เดี๋ยวคอยคอยก่อน เพราะว่าเอ่อ เอฟ ซี ในช่องเมื่อคืนก็ประมาณเกือบสองร้อย เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเป็นพยานให้ก็เลยบอกว่าเออ
แล้ว แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งเนาะ
จ้า
บอกว่าดูในช่องช่องไหนก็ไม่รู้แหละบอกว่าพี่แอนจะปลูกบ้านพี่แอนจะปลูกตรงไหน
อืม ใช่ อ๋อแอนบอกลุงแล้วนะคะว่าจะไปซื้อดินแถวแถวสกลนคร
อ๋อ
เพราะว่าแอดแอนไม่มีบ้าน พ่อแม่เสียชีวิตอดไม่มีโอนมรดกอะไรให้ลูกเลย แล้วหนูก็ไม่มีบ้านหนูก็เช่าเขาอยู่ตลอดอยู่ที่ไหนก็เป็นบ้านเช่าก็คือไม่มีมรดกให้ลูกก็เลยอยากจะซื้อดินไว้
ค่ะ
ก็เลยบอกเฮียบิ๊กเมื่อคืนว่าถ้าเงินที่เหลือจากการทำของตรงนี้แอดแอนจะไปซื้อที่
อืมจะเอาเงินตรงนี้ด้วย
ไปซื้อที่ดิน ใช่ค่ะแต่ว่าตรงนี้เราก็อยู่
ค่ะ
ก็คือเหมือนกันนายอ่ะปลูกบ้านไว้เป็นมรดกให้ลูกเพราะว่าอะไรก็มันไม่แน่นอนเนาะเพราะว่าถ้าเราไม่รีบทำไว้ตรงเนี้ยนะคะต่อไปถ้าเกิดหนู เขาเรียกว่าเกิดเราเป็นอะไรขึ้นมาเงี้ยแล้วลูกจะอยู่กับใครลูกจะมีบ้านอยู่ไหมนะคะเราก็ต้องคิดเผื่อลูกถ้าเราอยู่ตัวคนเดียวเออเราอยู่ตรงไหนก็ได้หนูก็ไปอยู่สถานธรรมได้เออแต่ว่าอันนี้เรามีลูกแล้วลูกหนูจะไปอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะ เอฟ ซี นะคะเพราะว่าเราต้องวางแผนให้กับลูกอืมเพราะฉะนั้นแกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแกจะจัดการให้แกว่างี้นี่คือความเป็นมาสองแสนพอดีในเขาไปเอาเขาไปได้ยินพอดี <laughs> นะคะคือแอนแอน
แล้วอีกเรื่อง
อ่าโอเคมา
เรื่องรถ
โอเคอ่าเรื่องรถ
ที่มาเมื่อวาน
เรื่องรถต้องขอประทานอภัยขอประทานอภัย เอฟ ซี ทุกช่องด้วยนะเมื่อวานแอดแอนเมารถเมาเพราะว่าอ่านคอมเมนต์ในในรถเอ่อในรถของหมอหนุ่ม
มันลายตา
เออมันเมาเพราะว่าแอดแอนจะอ่านอ่านคอมเมนต์ไม่ได้เมารถทีนี้มันมันมีอาการเหมือนจะอาเจียนอะนะ
ค่ะ
เออก็เลยเราก็ไม่ได้กินข้าวเที่ยงด้วยแล้วมันหมดแรงก็เลยนั่งทำทำเห็ดแล้วหมดแรงอะนะก็เลยให้ลูกสาวออกมารับ
ค่ะ
อ่าก็มีบางคอมเมนต์ก็บอกอุ้ยเดี๋ยวนี้เป็นบอสแล้วเหรอไม่ออกมารับโอ้ยตายแล้วหนูก็เป็นยังไงหนูก็เป็นเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะจ้ะพอดีแต่ว่าก็เลยออกมาชี้แจงนิดไม่เออใช้ซื้อสดของ
รถคันนี้ซื้อสด ใช่ไหมคะพี่แอน
เอฟ ซี ค่ะ
ค่ะเท่าไหร่คะ
ของเอฟ ซี เอ่อของ
เปิดเผยได้ไหม
ออสเตรเลียเปิดเผยได้เมื่อเมื่อวานเขาบอกอยู่แล้วสองหมื่นหกค่ะ
ค่ะ
จ้ะเพราะว่าแกแกเป็นเป็น เอฟ ซี ออสเตรเลียเนาะแกก็ตั้งใจซื้อรถให้เพราะว่าจะให้ติดพ่วงไปซื้อของที่เต่างอยแล้วก็เผื่อไปส่งลูกไปโรงเรียนประมาณนี้ไม่ต้องเอารถสกูตเตอร์ไปเพราะว่าแกตั้งใจจะให้นานแล้วแกให้หนูลงไปดูรถมือสองไอ้นั้นเป็นมือสอง
แต่ใหม่มากเลยเนาะ
เออ มันเป็นไอ้บริษัทที่เขาประมูลรถน่ะประมูลรถที่เราเราไม่รู้เนาะก็เลยพาพี่หนุ่มไปดูเพราะพี่หนุ่มเขาดูรถเป็นไงมันก็เลยเลือกแกไปเพราะว่าก็เขาเรียกว่าถือว่าถือว่าถูกมากเออแล้วก็มีการทำทะเบียนทำอะไรด้วยก็บวกเพิ่มเข้าไปนะที่จริงราคามันสองหมื่นห้าเออเดี๋ยวแกจะให้ประกันรถด้วยอีกสองพันรวมเป็นสองหมื่นแปดนะแอดแอนพูดอะไรชัดเจนนะไม่ปิดบัง
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ทุกคนอยู่แล้วนะคะจ้ะ
โอเคเคลียร์เนาะ
อ่านะเคลียร์เคลียร์ค่ะ
ค่ะ
เคลียร์ค่ะไม่ได้ขอนะคะหนูไม่เคยขอใครค่ะนะคะไม่เคยขอใครเพราะว่าเขาเต็มใจให้ถ้าถ้าใครอยากรู้โทรหาแกได้นะแกอยู่ออสเตรเลียนะแล้วก็ของพี่ต้อมอะไรด้วยนะคะเดี๋ยวหลังวันที่ยี่สิบสองนี้จะไปซื้อเครื่องนวดแป้งด้วยนะคะ
เป็นยังไงเครื่องนวดแป้ง
เครื่องนวดแป้งสองแขนน่ะที่ทำแป้งซาลาเปาน่ะเพราะว่าจะมี เอฟ ซี สั่งเลี้ยงยูทูบเบอร์ด้วย
ค่ะ
สั่งไหว้พ่อปู่ด้วยเพราะฉะนั้นนวดมือมันนวดไม่ไหวต้องใช้เครื่องนวดแป้งสองแขนอันนี้เป็นของขวัญวันเกิดของพี่ต้อมให้ยี่สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ โอเคค่ะ
ค่ะพี่แอนขอบคุณค่ะคลิปนี้ขอบคุณพี่แอนนะคะขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณแม่มาต่อยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณโกโก้ไลฟ์ขอบคุณ
ค่ะ
เจสมอนขอบคุณเสือพาไปนะคะ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
อันนี้คือทุกอย่าง
ยังไม่ครบยังไม่ครบแปดนาที
ค่ะ โอเคค่ะขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะสวัสดีค่ะ
ยังไม่ถึงแปดนาทีเลย พูดใหม่
ไม่ใช่สายเป็ด
สายแปดยังไม่
พาไปดู
ไม่ไม่ไม่ต้องถึงแปดก็ได้นะคะลงเลยค่ะ
ถึง กาแฟยายอยู่ไหนลูก
นะคะ
กาแฟยายอยู่ไหน
แต่ตอนกาแฟชงหรือยัง
นี่อยู่
ไม่มีมีอันในของจ่าเอ็ม
ไม่ใช่เลย
อ๋อพอดีว่าจะไปหาบุญรอดเดี๋ยวซื้อขนมไปให้บุญรอดก่อน
นี่นะ โอเค ถึงถึงพอดีเลยนะนี่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้องน้องพารวยน้องพารวยไปพรมน้ำมนต์ตอนช่วงเก้านาฬิกา เดี๋ยวไปหายันหนิงค่ะบอกยันหนิงไว้เลย จ้ะ มาต่อยเอาขนมนั้นหน่อย
มาเร็วๆมาอุดหนุนขนมนี่เอาไหมนี่
ไม่ไม่บุญรอดให้บุญรอด
บุญรอดเลยแหละ
บุญรอด